ได้กิน KFC อยู่เมือง ก็อย่าลืมมันป่นปลาอยู่บ้านนอกเข้าเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอานี่มาครับยายหลอนให้เกาพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาเมนูหวานๆพี่น้องกับข้าวเหนียวห่อนๆกันนะ เอาแม่กินเลยดีกว่าเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากิน
แจ่วพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แจ่วพริกยังก็พริกตำแม่เนาะฝีมือยายหลอน
พริกดิบตำ
พริกดิบพี่น้องป่นปลาเข็งนี่พี่น้องเด้อนี่ปลาแบบนี้พี่น้องปลาเข็งแล้วก็ปิ้งพร้อมป่นปลาเข็งปิ้งปลาเข็งโอ้มีหลายอย่างเลยมื้อนี้ ส้มผักเสี้ยนเอาผักลวกผักหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันโอ้แซ่บๆเป็นตาแซ่บคัก
อ่ะกินเลยแม่
ภัตตาคารยายหลอนได้หมดนี่ <laughs> มามามา
กินข้าวง่ายนำกันพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วป่นปลาเนาะปลามันๆนี่พี่น้องเด้อนี่ไหนอุ้ยเด้พี่น้องยุบเลย
หวานจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เอามาพี่น้อง
มาคุยป่นนำกันเด้อ
อากาศหินใหญ่ไปนำ
ขึ้นหน่อยเลยครับ
หมกบวบ คุยเอา
ป่นปลาหมอ
ปลาข้าเจ้าบ่ปลาข้าเจ้าบ่มันปลาเห่าบ่แม่ปลาหมอบ่เจียวพี่น้อง
ปลาคุณหมอ
เจียวก็แซ่บๆพี่น้อง
แจ่วปลาแดกตอนพี่น้อง
อาหารบ้านเฮาคุยเอาเลยพี่น้อง
ส้มผักเสี้ยนพร้อม
นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นอาหารบ้านเฮาของแท้ <laughs> แซ่บแซ่บพญาเข้าไปยังก็กินยังก็กินเจียวยังก็แพ้วผักนะ
กินลาบก้อยอย่าลืมแจ่วแพ้วผักได้กินผ้าเงินผ้าทองอย่าเราลืมกระเบียนห่างนะครับพี่น้องมามามา
<laughs> แซ่บไปป่นปลา เอ้า ลืมปลาเข็งมาเนี่ย ปิ้งปลาเข็งพี่น้อง ปลาหมออันละ เทิงป่นเทิงปิ้งเด้ เมื่อวานนี่ปิ้งปลารสเด้
หืม
เขาเอิ้นว่า
ปิ้งปลาสมอ
<laughs> เป็นปลาเข็ง ผักอันพี่น้องเต็มอยู่ ผักอิหยังก่อน ผักบัวบ่
ดอกผักบัว ผักสับ ผักปิ้งปลาเนี่ยมันต้องพันกับส้มผักเสี้ยน พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา แซ่บสุดยอด คือใบอ่อน
แจ่วนี่ยุบเอาเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดกเพิ่น ยุบเอาเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ น่ะ แซ่บๆ เลยผมว่า อาหารอีสานบ้านเฮา สุดยอดแล้ว ใช่ไหมเนาะ
แซ่บของแท้แล้วพี่น้อง
ยุบเอาแม่ ปลามันนี่พี่น้อง ปลาเข้าใหม่ปลามัน ย่ามอีกละ มัน เครื่องผักสดผักหนึ่ง ง่ายๆ ยุบเอา ป่นสูตรบ่ต้องจ้ำพี่น้อง ป่นสูตรยุบ <laughs> ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ปลายามนั้นมันดีกว่า
มันดีครับ
เนาะ มันนี่ นี่เนาะ ป่นปลา สนุกคุยเลย สนุกคุย สนุกยุบเอา ยุบเอาแม่ ยุบคำใหญ่ๆ หน่อย ปิ้งสี่ตัวพี่น้อง ปลาเข็ง อย่ามองข้ามเลยพี่น้อง อาหารบ้านๆ เนี่ย สุดยอดคือใบอ่อนยินเนี่ย นั่นแม่เนาะ
นี่เด้ตัวหนึ่ง อย่ามองข้ามคือกันแล้วนี่ก็ได้ ลองมือเสร็จแล้วเขาได้กินหวานจ่อยจ่อย
มะเขือบ่
เออ คือเห็นแต่ข้าวยังหน่อยเด้
เนาะ
ป่นนั่นคนแล้วคนอีก
ลูกหลายคนบ่ <laughs> ลูกหลายคนบ่พอกินพี่น้อง สมัยจักคนก็แม่ ของเจ้าลูกหลายจักคน ครอบครัว
10 10 11 ทั้งพ่อทั้งแม่
11 คนพี่น้อง
กินหยังกะญาดกันกิน ล้อมพาเขาลงโคก จ้ำป่นบาดเดียวบกวาบ
มันแซ่บเลยเนาะ สมัยก่อนมันบ่ได้ซื้อกินแบบคู่มื้อนี่พี่น้อง หากินเนาะ หาอยู่หากินเอา
ผู้ใดมีเงินเฮือนละพันนี่ ส่ำมีเงินล้านจะนี่แหละ
สมัยก่อนนะ กับข้าวกับน้ำนี่บ่ต้องซื้อพี่น้อง มีแต่เอาไปแลกกันนี่แหละเนาะ ให้กันข้างๆ ข้างบ้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ซอยกัน บ่ได้จ้างในสมัยแต่ก่อน แต่สมัยของมื้อนี่ หาเบิ่งยากพี่น้อง ในของมื้อนี่ จบแล้ว
ฮอดยามเกี่ยวข้าวก็ซอยกัน ดำนาก็ซอยกัน
เกี่ยวบังอย่างนั้น
เออ
ม่วนเด้อ นี่ เด้อพี่น้อง แซ่บของแท้เด้อ อาหารบ้านเฮาจะมองข้ามเด้อ
คันว่าดำนาว่าซั่นก็ คันบ่เดือน 11 มาสิได้เซา
มันมี
ข้าวตองกองทอผู้นี่ข้าว
โอ้
เฮือนละ 10 ตู้ก็ได้
นี่นะ
ปานนั้นเบิด ฮอดยามเฮ็ดก็เบิดข้าว
นี่เนี่ย มันมีกาก กินได้หลายปลา เสียบไปเลยพี่น้อง ความสุข มันบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่กับแม่ กินข้าวกับแม่คู่มื้อก็ดีใจแล้วพี่น้อง ยามเฮามีโอกาสก็ให้รีบเฮ็ดพี่น้อง อย่าปล่อยโอกาสให้มันหลุดไปนะครับ ทุกเรื่องเลย โอกาสมาหาก็ให้รีบคว้า บางคนมันปล่อยโอกาสหลุดไป มาเสียดายตอนทีหลังนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนเด้อ เฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้อง สู้การสู้งาน เพื่อเงิน เพื่อครอบครัวเนาะ แต่ก็อย่าลืมคนอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ได้กิน KFC อยู่เมือง ก็อย่าลืมมันป่นปลาอยู่บ้านนอกเฮาเด้อ เนาะแม่เนาะ เออ
แม่น เว้าถืก เว้าถืก สรรเสริญพร้อม ยกย่องพี่น้อง เว้าถูกคือเว้าผิด
แซ่บ
อิ่มจ้ะ
อิ่มเหมือน
กินไปกินมาอิ่ม
ยุบไว้หลายแม่ แจ่วคือกัน
ยำได้สะดวกสบายพี่น้อง คะแนนนี่ ถูกใจ
ยายมันกินง่ายพี่น้องเนี่ย อาหารบ้านเฮา อาหารโบราณ อิ่มนะ เยอะคำวะ <laughs> อิ่ม
อิ่มบ่แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
อิ่มบ่แซ่บ คันว่าแจ่วก็แจ่วปลาร้าเด้
ยกอันนี้แม่หน่อย เกือบเบิดพี่น้องป่น ได้ก็ซดเอา
โอ้ มันอิ่มแล้ว เพื่อเอาคำเขาคำบ่ใหญ่ดอก
อากาศหนาวคือเก่าพี่น้องบ้านเฮา หนาว ลมแฮงนะครับ แซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮานี่สุดยอดอีหลี ป่นปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ กับปิ้งปลาเข็งนะพี่น้อง แล้วก็แจ่วปลาร้าตอน กับลวกผัก ผักสดนำ ผักกาดหินนั่นแหละเนาะ อิหยังก็ ไอ้อิหยังก็ส้มผักเสี้ยน เมนูสุดยอดพี่น้อง อาหารบ้านเฮา
หนึ่งดอก
เป็นอาหารบ้านเฮานะครับ กะคือว่าแหละพี่น้อง กิน KFC อยู่ในเมือง ก็อย่าลืมป่นปลาบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกซับสไครบ์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ กะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพพี่น้อง อากาศหนาวนะครับ ผมก็เจ็บคอกัน อากาศมันหนาวพี่น้อง เจ็บคอไอ
หวัดลงคอ
หวัดลงคอพี่น้อง ก็ได้เข้ามา ยายหลอนยามเช้าก็แค่แน่ แม่นบ่แม่
แม่นเด้
เข้ามาเพิ่นว่า เข้ามาพี่น้อง
ยาดีพ่อแม่เฮาเด้
น้ำเข้ามา น้ำเข้ามา ยายหลอนเพิ่นเอาให้มื้อเช้าเนี่ย ก็ดีขึ้นมาอยู่ เอากะบ่ยังหลายนะแม่เนาะ อ่ะ ฝากพี่น้องนะแม่
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ จะแม่นแซ่บหลาย ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหลอนจังใดก็ได้ ให้กำลังใจดีมาตลอดก็คือให้ต่อไปพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขตลอดตลอดไปเลยพี่น้อง ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ